14 มกราคมครับพี่น้อง มื้อนี้มาทักทายกันเช้าๆ ที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวงครับ จังหวัดปทุมธานี มื้อนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับ บรรยากาศทั่วไป อากาศดีมากครับ นกขันดีดีมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เป็นนกขันม่วน ขันดีนกคึกครับ พอดีผมเอานกใหม่ขึ้นมาซ้อมสาวนี่ครับเนี่ย <coughs> นกใหม่ผมขันดีดี เจ้ากองขาน้อยครับ นกฝึก ฝึกหน้าบ้านนี่แหละ บ่ได้ไป มื้อนี้ทำงาน บ่ได้ไปข้างนอกบ้าน เลยผมเลยบ่ได้ออกไปไกลครับ มาแล้ว มาแล้ว ฮึบ ฮึบ นกป่าคู่ครับ ครับ ออกไปครับพี่น้องพุ่น โอ้โห เสียงม่วนคักว่ะ เสียงม่วนขนาดนี้นกป่าตัวนี้ เข้าฮ่วมกองขาน้อยแล้วครับ ว่างั้น คู่มา 3-4 บาท ครับ ออกไปคือเก่า พี่น้องได้ยินบ่ครับ เสียงมันคู่ใส่นกกองขาน้อยผม คู่ม่วนม่วน เสียงดีไหมนกผมตัวนี้ เอ้ย นกไอ้สวนนี่ สวนตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทักทายกันเป็นเช้าวันเสาร์ที่ 14 เดือนมกราคมครับ วันเด็กแห่งชาติ เขียวคอนเดิม ตื่นสายจักหน่อย วันหยุดของราชการนะ แต่ว่าผมมันเป็นเชฟ เฮ็ดอาหาร บ่มีวันหยุดราชการนะครับ เลยตื่นสายจักหน่อยมื้อนี้ ไปเฮ็ดงานวันเด็ก นั่งฟังนกขันอยู่ครับพี่น้อง นกขันฮ้าวฮ้าวเลย นี่ครับ สามกุ๊ก พูดแล้ว ก็สิมาทักทายพี่น้องว่า บรรยากาศมันดีครับมื้อนี้ วันเสาร์ที่ 14 มกราคม บรรยากาศดี นั่งฟังนกอยู่บ้าน นกฮ้าวฮ้าวครับมื้อนี้ ผู้ใดไปต้อนนกอะ คือสิหมานอยู่ติ ตัดไม้ออไม้มานำเวลาไปต้อนนกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดกรงนี่แหละ ผมก็เฮ็ดหลายใบแล้วเด้ กรงที่ผมเฮ็ดใส่เองก็ได้ มันมักเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอามาขดไว้ให้มันแห้ง พอแต่มันแห้งแล้ว เราก็มาขูดมาแต่งเอา มาเหลาเอา <coughs> ก็เฮ็ดพอได้ใส่ งามมันก็บ่งามดอก แต่ว่าก็บ่ได้ขี้ร้ายนะ บ่ได้ขี้ร้ายปานใด พอได้ใส่อยู่ คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องความมักความชอบก็ได้ แต่ผมมันมักนก ฉะนั้นเฮาก็ต้องมาศึกษาว่านกมันขันจั่งใด เป็นตาฟัง เฮาสิมักนกประเภทใด บางคนก็มักเสียงน้อย บางคนก็มักเสียงใหญ่ ผมมักนกเสียงกลางครับ สำหรับผมเนี่ย เสียงกลางสองกุ๊กสไตล์ผมนะครับ เป็นนกคารมป่า แต่คารมป่าเนี่ยมักหลาย ทำไว้หลายตัวอยู่เด้ครับ นกที่คิดว่าเป็นตาฟังนะ มีนกริวตัวหนึ่งผมซื้อมาริวตัน มาแรกๆ ขันดีดี ไปต่อมานมาน อารมณ์ดีขนาดเลย ดึงนกนี่ ว่ามันคักเติบอยู่ ต่อไปต่อมา ได้เฉลย ไปออกเท่าใดได้เท่านั้นแหละครับ ออกสี่รอบก็ได้สี่ตัว เป็นนกเล่นริมนิ่มเด้ นกบ่ทังนกเด้ อาทิตย์มงคลครับ นกผมตัวนี้ ไปบ้านนี้ เมื่อนั้นไปใส่สามกุ๊ก เถียงกันบักคัก ผมว่าผมจะได้ละ เขามาห่วมเถียง เอาไปเอามาจนปากันถิ่มซื่อๆ ครับ สามกุ๊กนกฮูกพะเนียดเนาะ ถึงยังได้ก็บ่ลงครับ สู้กันแหลกลานเลย ว่าบ่รอดแล้ว บ่รอดแล้ว เหยียบ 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 ออกปานกต่อถิ่มไปซื่อๆ กันนั่นแหละครับ ตั้งแต่มื้อนั้นมานกผมตัวนี้บ่ขันเลย ผมก็บ่เข้าใจว่ามันช็อตบ่ บ่ฮู้สาเหตุ จนป่านนี้ก็บ่ขัน เอาหยังให้แล้วก็แล้ว แต่เพิ่นว่าดีว่าหยังก็เอาให้แล้วก็เซย ผมก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ผมก็ปล่อยลงในกรงรวม ปล่อยลงไปในกรงรวมให้มันไปพานกับนกป่า ไปไล่ตีนกป่า โอ้ ตีอยู่ครับ ปล่อยลงไป ตีคู่อย่างดีหมด ได้ประมาณจักเดือนหนึ่งนี่แหละ ผมก็เลยแยกกลับขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง อาทิตย์มงคลผม เป็นนกมาจากโคราชของอาจารย์เดช ผมเอามานำเพิ่นหลายบาทอยู่เด้ เครื่องหมื่นพุ้นละ เครื่องหมื่นกว่าพุ้นละ ก็บ่ได้ว่ากันหรอกว่าเรื่องไอ้ราคาเนี่ย ความมักความชอบ อารมณ์ดีอีหลีนกตัวนี้นี่ครับ แต่ตอนนี้เงียบไปได้ 5-6 เดือนแล้วเด้ บ่ขึ้นบ่หยังเลย ถ้าพี่น้อง คนที่ติดตามผมอยู่นั่น เคยเจอ เคยประสบการณ์แบบนี้ว่ามันสิแก้ไขจั่งใดให้กลับมาเล่นดีคือเก่าน่ะ ผมฝากนะครับ ผมยอมแพ้แล้วว่าจักเฮ็ดจั่งใด ถ้ามีของดี มีแนวดีอีหลีกะส่งข่าว ส่งข่าวกันมาให้เด้อครับเด้อ ก็สิเป็นวิทยาทานให้กับผมนะ จะได้ขอบคุณหลายๆ ไปต่อนก เห็นหม่องใดงามๆ ผมก็ตัดมาไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ออมไอ กำลังงามเลยครับ กำลังนั่งๆ นี่ เอามาขดถิ่มไว้มันแห้ง อันนี้ก็สิเฮ็ดได้บัดนี้ เฮ็ดกรงใส่เจ้าของ ม่วนๆ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปเฮ็ดงานแล้ว สำหรับหมู่พวกเพื่อนฝูงพี่น้องครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นออกต่อนก มื้อนี้ให้มันมาเด้อครับเด้อ เอาใจซอยเด้อ บ่ได้ย้านได้ลื่นเด้ ผู้ใดไปก็ให้ได้โลด ตัวใดบ่ได้มาบอกผม ผมสิไปต่อนำ <laughs> เพื่อได้ ม่วนตัวไปต่อนกเนี่ยเนาะ โดยเฉพาะห่อข้าวห่อน้ำไปนำเนี่ย โอ้ย คักอีหลี ปีหน้าสิมีนกแอบหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง นกที่ผมซ้ำไว้ เป็นแต่เป็นต่อหลายตัวอยู่ในนกก็ได้ ตัวใดบ่คือ ผมก็เอากลับกรงรวมไป ตัวใดคือก็เลี้ยงไว้นี่แหละ ที่กำลังขันกำลังเหี่ยอยู่นี่เป็นนกสามกุกนะครับเนี่ย นี่ครับ ปากเบาๆ พอแอบแล้วนก พอแอบพอหัดแล้ว นกข้องหกครับตัวนี้ สามกุก สามกุก เรียกใส่กุก ปากเบาขันทั้งวัน มัดมือครับ โยมทีละ ใส่พะเนียดเท่านั้น ครั้งแรกเลย ใส่ครั้งแรกใส่พะเนียด บ่ดิ้นบ่หยังเลย ขึ้นไป ใส่สายไฟหน้าบ้าน โอ้ย เอาว่าซั่น ขันสิเป็นต่ออยู่พี่น้อง เป็นกำลังใจเนาะ นี่นกไม้ครับ นกไม้ดิ นี่ครับ นกไม้ได้ขันนี่ ปกติผมบ่ค่อยนั่งอยู่บ้านเด้ ตื่นมาเนี่ยผมจะไปต่อนก มื้อนี้เป็นวันเด็กเนาะ ก็ทำตัวเป็นเด็กจักหน่อยแหละ <laughs> เอาไอ้กล้องก็น้อย นกฝึกไว้หน้าบ้านขันดีดี ดึงนก ทั้งเหียกทั้งคู่อยู่ครับ นั่งฟังอยู่นี่ ซ้อมไปเรื่อยๆ แล้วก็เก่งเนาะ บ่ได้เข้าสนามนกหัวจุกมาโดนโดน ก็เป็นการดีเนาะ ตอนนี้มันมีการประกวดต่อนก ต่อนกเขาใหญ่อยู่ ทางอีสานก็ได้ มื้ออื่น 15 มกรานี่ ของอาจารย์เนตร ชุมพวง เพิ่นโคราช เพิ่นจัดรายการใหญ่ตัว ได้ว่างก็ไปต่อนเพิ่นเด้อครับเด้อ สิได้ม่วน ปกติแล้วบ่ได้ต่อแข่งกันเนาะ นกก็ได้ ต่อไปต่อมันซื่อๆ นี่มันเป็นกิจกรรมร่วมมาแล้วก็ดีอยู่ ฝากกำลังใจไปหาอาจารย์สมนึก พัดศรีเด้อ อาจารย์ใหญ่ทางบัวใหญ่พุ่น บอกกันไว้ว่าจะไปแบ่งนกเขา จะว่าเรามาเป็นนกต่อแน่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ สงสัยอาจารย์นึกเราก็สิมาแข่งกันมั้ง 15 มกรา เนตร ชุมพวงจัด ดีเนาะ เดี๋ยวผมสิชวนหมู่จัดกันนะ นกตัวมันคือมันก็คืออยู่หมดปีหมดชาติเนาะ ปากเบาดี นกตัวบ่ขันกับบ่ขัน ดิ้นกองจองกองจองอยู่ ผมช่วงหลังๆก็หิวตั้งแต่กล้องเขาน้อย เอ้ย หิวตั้งแต่ขุนซ่าครับ นั่งฟังนกอยู่สิแหละครับพี่น้องครับ พุ่น กล้องเขาน้อย จุกกูจุกกูอยู่ นี่ครับ บ่มีคู่มีบายหยังดอกครับพี่น้อง เฮ็ดกรงก็ได้ เอาพอได้ใส่เขาแล้ว มาแล้ว เฮ้บ เฮ้บ โอ้ เขาเขียว เขาเขียวไป สิเขาไปหาพะเนียดของเจ้ากองขาน้อยผมละ ดึงนกดีแต่ละกองขาน้อยก็ได้ เบ้ย หัวจุกกับฮ้องดีเพราะหัวจุกมัน ขนซาเหี่ยแล้วครับพี่น้อง อ่ะ สิเฮ็ดกรงใบนี้ใส่เองเจ้าของ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิลงมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ทักทายพี่น้องส่ำนี้เด้อ ผู้ใดไปต่อนกมื้อนี้ก็ให้มันหมานเด้อ เอาใจซอยครับ เอาใจซอย